อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแหละเป็นที่พึ่งของตน คนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ ตนของตนพึ่งตนกมลชื่น พึ่งคนอื่นนั้นยากลำบากแท้ ก็ผู้ใดใครเล่าเขาจะแล จงพึ่งแต่ตนเถิดประเสริฐดี เมื่อฝึกฝนตนมั่นเป็นอันถึง ได้ที่พึ่งสูงส่งดำรงศรี จะหวังพึ่งผู้ใดทำไมมี ที่พึ่งดีเป็นหนึ่งคือพึ่งตน สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ นี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้าน ผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ สมัยพุทธกาลเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่วัดเวรุวันมหาวิหารนครราชคฤห์ ประชาชนทั้งหลายก็ต่างพากันมาฟังธรรมเทศนาอยู่เป็นนิจ ในจำนวนนั้นก็มีลูกชายเศรษฐีคนหนึ่งชื่อนายติสสะกุมาร มาร่วมฟังอยู่ด้วย เมื่อติสสะกุมารได้ฟังพระธรรมเทศนาก็เกิดศรัทธาอย่างแรงกล้าจะขอบวชเป็นพระภิกษุบ้าง พระพุทธองค์ก็ ให้ไปขออนุญาตต่อบิดามารดาซะก่อน เมื่อติสสะกุมารกลับบ้านไปขออนุญาตออกบวชนั้น บิดามารดาไม่เห็นด้วย เพราะว่ามีลูกชายเพียงคนเดียว หวังจะให้เป็นผู้สืบสกุลและดูแลทรัพย์สมบัติต่อไป ติสสะกุมารก็ประท้วงโดยการอดอาหารอยู่เจ็ดวัน บิดามารดาถึงได้ใจอ่อนยอมอนุญาต ติสสะกุมารก็บวชอยู่ในสำนักของพระบรมศาสดา ที่วัดเวรุวันนั่นเอง ต่อมาประมาณครึ่งเดือน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จจากวัดเวรุวันไปยังแคว้นโกศล เพื่อจะไปที่วัดเชตวันนครสาวัตถี พระติสสะก็ตามเสด็จไปด้วย ตลอดเวลาที่อยู่นครสาวัตถีนั้น พระติสสะก็ตั้งใจปฏิบัติธรรมวินัยแล้วก็รักษาธุดงค์สิบสามประการอย่างเคร่งครัด เวลาล่วงเลยไปสิบกว่าปี คนทั้งหลายเห็นจริยาวัตรอันงดงามสม่ำเสมอของท่านก็พากันนิยมยกย่องว่าเป็นเลิศในทางถือธุดงค์ ส่วนบิดามารดาของพระติสสะเถระนั้นยังมีความอาลัยในลูกชายไม่เสื่อมคลาย จนกระทั่งวันหนึ่งในนครราชคฤห์เขามีงานนักขัตฤกษ์ บิดามารดาก็นำเสื้อผ้าเครื่องใช้ของพระติสสะเถระออกมาดูต่างหน้า แล้วก็กอดไว้กับอก ฝ่ายมารดาก็ร่ำไห้รำพัน โอ้บัดนี้ลูกรักของแม่ไปอยู่เสียที่ไหนหนอทุกปีมาถึงงานเนี้ย ลูกของแม่น่ะเคยสวมใส่ประดับประดาด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์เหล่านี้ช่างงามสง่าเหลือเกิน แต่บัดนี้พระสมณะโคดมพาลูกชายคนเดียวของแม่ไปนครสาวัตถีเสียแล้ว เวลานั้นก็มีนางทาสีผู้หนึ่งเดินมาได้ยินเข้า ก็เข้าไปสอบถาม แล้วก็รับอาสาว่าจะไปสึกลูกชายให้ แต่มีเงื่อนไขว่าท่านนางทำสำเร็จจะต้องรับนางไว้เป็นสะใภ้ ท่านเศรษฐีและภรรยาก็ยอมเพราะคิดถึงลูกชายเหลือเกินแล้ว ก่อนออกเดินทาง นางทาสีคนนี้ก็สอบถามอุปนิสัยใจคอของพระติสสะเถระสมัยที่ยังเป็นฆราวาสโดยละเอียด ทุกแง่ทุกมุม พร้อมทั้งขอเสบียงอาหารยานพาหนะและข้าทาสบริวารจำนวนมาก ไปคอยรับใช้นางด้วย นางวรรณทาสีนี่เดินทางไปโดยยานพาหนะที่ปกปิดมิดชิดแวดล้อมด้วยบริวาร ไปยังนครสาวัตถี ดูเหมือนกับเป็นการเดินทางของธิดาเศรษฐีผู้มีสกุลคนใดคนหนึ่งอย่างนั้น เมื่อถึงนครสาวัตถี นางทาสีนี่ก็เข้าพักในคฤหาสน์โออาของเศรษฐีผู้หนึ่ง โดยเช่าในราคาที่สูงลิ่วเพื่อดำเนินตามแผนที่วางเอาไว้ ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆทางที่พระติสสะเถระจะต้องออกบิณฑบาตผ่านมาทุกวัน และเพื่อไม่ให้เป็นที่ผิดสังเกต นางก็กำชับข้าทาสบริวารที่เศรษฐีให้มาเนี่ยให้หลบไป ซ่อนซะก่อน ด้วยเกรงพระติสสะเถระจะจำได้ จะให้ปรากฏตัวได้ก็เฉพาะคนของนางที่จ้างมาเท่านั้นเพราะพระติสสะนี่ไม่เคยเห็น ทุกๆเช้าเมื่อพระติสสะเถระบิณฑบาตผ่านมา นางทาสีคนนี้ก็จะนำอาหารที่รู้มาว่าท่านโปรดปรานซึ่งนางได้บรรจงปรุงอย่างพิถีพิถันมีรสดีเลิศมาถวาย แล้วก็สังเกตว่าพระติสสะเถระจะมีความยินดีเพียงใด พระติสสะเถระแม้จะปฏิบัติรักษาธุดงค์อย่างเคร่งครัดมานานนับสิบกว่าปี ก็ยังเผลอสติไม่ได้พิจารณาก่อนฉัน เมื่อได้รับอาหารที่ถูกปากเสมอเสมอเข้าก็คลายความเพียรลง เลิกรักษาธุดงค์เกี่ยวกับการบิณฑบาตเสีย ในเวลาต่อมา ก็รับนิมนต์มาฉันที่บ้านของนางทาสีคนนี้ด้วย เวลาผ่านไปจนนางทาสีแน่ใจว่าพระติสสะเถระติดใจในรสอาหารของนางแน่แล้ว วันหนึ่งนางก็แกล้งทำเป็นป่วยนอนอยู่ในห้อง เมื่อพระติสสะเถระบิณฑบาตมาถึงบ้านของนาง ไม่เห็นนางออกมาใส่บาตรเช่นเคย ก็เข้าไปในบ้านแล้วก็ถามถึงนางคนรับใช้ก็บอกว่าคุณผู้หญิงเป็นไข้นอนสมอยู่ในห้องบ่นแต่ว่าอยากจะพบพระคุณเจ้าเหลือเกินละเจ้าค่ะ พระติสสะเถระได้ฟังก็บังเกิดความห่วงใยก็เกรงนางจะเป็นอันตรายต่อพิษไข้ ก็เผลอสติจนลืมสมณวิสัยขาดความสำรวมระวังเข้าไปหานางถึงในห้องนอน เมื่ออยู่ตามลำพังนางทาสีนะก็ทำมารยาเล้าลมจนพระเถระต้องสึกจากเพศบรรพชิต ข่าวพระติสสะเถระสึกออกไปครองเรือนนี้แพร่สะพัดไปรวดเร็วเหมือนกับไฟไหม้ฟางเป็นที่โจษจันกันทั่วนครสาวัตถี พระภิกษุทั้งหลายเมื่อประชุมกันในสภา ต่างก็พากันเปรยบอกแหมน่าเสียดายเหลือเกิน พระติสสะเถระผู้เคร่งครัดในพระธรรมวินัย ต้องมาสึกเพราะติดในรสอาหารของนางทาสีคนนี้แท้ๆทีเดียว เวลานั้นพระพุทธเจ้าเสด็จมายังโรงธรรมสภา เมื่อทราบว่าพระภิกษุสนทนากันถึงเรื่องนี้จึงทรงระลึกชาติด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณ แล้วพระองค์ก็ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระติสสะเถระไม่ได้ติดในรสอาหารจนตกอยู่ในอำนาจของสตรีเฉพาะในชาตินี้เท่านั้น แม้ในชาติก่อนนี้ก็ติดในรสอาหารจนตกเป็นทาสของสตรีผู้นี้มาแล้วเช่นกัน เสร็จแล้วก็ทรงเล่าเป็นวาตมิคชาดก ว่าครั้งหนึ่งที่พระราชอุทยานของพระเจ้าพรหมทัตกษัตริย์นครพาราณสี มีเนื้อสมันตัวหนึ่งเดินหลงเข้ามานายสัญชัยคนเฝ้าพระราชอุทยานก็มิได้ขับไล่ไปแต่อย่างใด ในวันต่อมาเนื้อสมันก็เดินเข้ามา แล้วก็เล็มหญ้าในพระราชอุทยานอีก เช้าวันหนึ่งขณะที่นายสัญชัยนำดอกไม้และผลไม้ไปถวายพระเจ้าพรหมทัต พระองค์ทรงรับสั่งถามถึงความเป็นไปต่างๆในพระราชอุทยาน นายสัญชัยก็กราบทูลว่าเออขอเดชะ ไม่มีอะไรผิดปกตินอกจากจะมีเนื้อสมันตัวหนึ่งชอบมาเที่ยวเดินเล่นนะพระพุทธเจ้าค่ะ พระเจ้าพรหมทัตก็ทรงแปลกพระทัยก็ทรงให้จับเนื้อสมันตัวนั้นมา นายสัญชัยก็ขอพระราชทานน้ำผึ้งจำนวนหนึ่งแล้วก็นำไปทาตามใบหญ้าในบริเวณที่เนื้อสมันชอบมาหากิน เมื่อเนื้อสมันได้ลิ้มรสน้ำผึ้งก็ติดใจ ก็ มาเลียน้ำผึ้งอยู่เสมอๆแม้หญ้าที่ทาน้ำผึ้งซึ่งอยู่ในมือนายสัญชัย เนื้อสมันก็ยังกล้าเข้ามากิน นายสัญชัยรู้ว่าเนื้อสมันติดในรสน้ำผึ้งแล้วก็นำเสื่อมากั้นเป็นทางเดิน เป็นช่องจากพระราชอุทยานไปจนกระทั่งถึงบริเวณพระราชวัง แล้วตัดกิ่งไม้ใบไม้ปักพรางตาเอาไว้จากนั้นก็เอาน้ำผึ้งทายอดหญ้าวางล่อเนื้อสมัน เนื้อสมันหลงกลก็เดินเลียน้ำผึ้งไปถึงเขตพระราชวังก็ถูกกักตัวเอาไว้ และเมื่อเนื้อสมันเห็นคนมากมายก็ตกใจกลัวจนตัวสั่นวิ่งสับสนไปมา พระเจ้าพรหมทัตก็เสด็จลงมาทอดพระเนตรแล้วพระองค์ก็ตรัสว่า เอธรรมดาในเนื้อสมันมันจะไม่ไปยังที่ซึ่งตัวเองได้เห็นคนเนี่ยคือได้เห็นที่ไหนก็จะไม่ไปที่นั่นถึงเจ็ดวันนะ แล้วก็จะไม่ไปยังที่ซึ่งตัวเองเคยถูกคุกคามตลอดชีวิต แต่เนื้อสมันตัวนี้อาศัยอยู่ในป่าลึกแท้ๆยังมาอยู่ในสถานที่ตรงนี้ได้ นี่เป็นเพราะมันติดในรสอาหารจึงลืมตัวลืมตาย ในโลกนี้ไม่มีอะไรจะเป็นโทษมากกว่าการติดในรสเลย เสร็จแล้วพระองค์ก็ได้ทรงแสดงธรรมเทศนาเป็นพระคาถามีเนื้อความว่าการติดถิ่นที่อยู่อาศัยก็ดี ติดความคุ้นเคยต่อมิตรก็ดี ยังไม่เสมอเท่ากับการติดรสแล้วก็ไม่มีอะไรจะเทียบเท่ากับภัยพิบัติในการติดรสได้เลย สัญชัยคนเฝ้าสวนต้อนเนื้อสมันซึ่งอาศัยอยู่ในป่าแท้ๆให้มาสู่อำนาจของตัวได้ด้วยเหตุนี้ พระเจ้าพรหมทัตทรงแสดงโทษของการติดในรสโดยนัยยะต่างๆแล้วก็โปรดให้ปล่อยเนื้อสมันเข้าป่าไป องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประชุมชาดกเรื่องนี้ว่าหนึ่ง ในสัญชัยคนดูแลอุทยาน ก็มาเกิดเป็นนางทาสี สองเนื้อสมัน มาเกิดเป็นพระติสสะเถระ และ สามพระเจ้าพรหมทัตก็ได้มาเกิดเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในชาตินั้นเอง ทีนี้มาเล่าถึงเรื่องของเมนทกะเศรษฐีครับผู้มีขุมทรัพย์เป็นแพะทองคำ เรื่องมีอยู่ว่านานมาแล้วในสมัยพุทธกาล ยังมีเศรษฐีผู้หนึ่งนามว่าเมนทกะเศรษฐี วันหนึ่งเมนทกะเศรษฐีไปเข้าเฝ้าพระราชาตามหน้าที่ และได้พบกับปุโรหิต ก็ขอให้ปุโรหิตตรวจดูฤกษ์ยาม ปุโรหิตตรวจดูแล้วว่า ล่วงไปสามปีนับจากปีนี้ บ้านเมืองของเราจะเกิดภัยจากความอดอยาก เมนทกะเศรษฐีฟังคำปุโรหิตแล้วก็ไม่ประมาท สั่งให้บริวารปลูกข้าวจำนวนมาก และรับซื้อข้าวเปลือกมาเก็บตุนไว้เต็มฉางทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ฉาง เมื่อเก็บข้าวจนเต็มยุ้งฉางแล้วก็นำข้าวไปบรรจุในตุ่มไหจนเต็ม เสร็จแล้วก็เอาไปฝังดินไว้ จากนั้นก็นำข้าวเปลือกที่เหลือมาขยำกับดินฉาบไว้ที่ฝาเรือน ครั้นเมื่อกรุงพาราณสีเริ่มเกิดภัยความอดอยาก เมนทกะเศรษฐีก็นำข้าวเปลือกที่เก็บไว้ในฉางออกมาบริโภคแล้วก็เลี้ยงทาสบริวาร แต่แล้วข้าวจำนวนมหาศาลเหล่านั้นก็หมดไป เหลือเพียงข้าวสารที่ผสมดินฉาบไว้ที่ฝาเรือน ขณะที่ภัยความอดอยากยังไม่จบสิ้นเมนทกะเศรษฐีก็เรียกข้าทาสบริวารมา แล้วบอกให้พวกเขาแยกย้ายไปจนกว่า ภัยจากความอดอยากจะหายไป หากมีความปรารถนาจะกลับมาก็ค่อยกลับมา แต่ว่านายปุณณะข้าทาสผู้ภักดีขออยู่รับใช้ครอบครัวของเศรษฐีต่อไป ในครอบครัวของเมนทกะเศรษฐีก็เลยมีคนเหลืออยู่ทั้งหมดห้าคน ได้แก่เมนทกะเศรษฐีและภรรยา ลูกชายและลูกสะใภ้ของเศรษฐีกับนายปุณณะข้าทาสผู้ภักดี พวกเขาดำรงชีวิตอยู่ได้โดยการนำข้าวเปลือกที่ฉาบไว้ที่ฝาเรือน มาละลายน้ำแล้วก็ตำเป็นข้าวสารเพื่อบริโภค ช่วงขณะหนึ่งภรรยาของท่านเศรษฐีได้พังฝาเรือนชิ้นสุดท้ายออกมาละลายน้ำ ได้ข้าวเปลือกประมาณสองทนาน ตำเป็นข้าวสารแล้วเหลืออยู่ประมาณหนึ่งทนาน เธอได้นำข้าวสารนั้นใส่หม้อฝังดินไว้เพื่อป้องกันพวกโจร ฝ่ายเศรษฐีกลับมาจากเข้าเฝ้าพระราชาก็กล่าวกับภรรยาว่าฉันหิว มีอะไรกินบ้างไหม ภรรยาของเศรษฐีจึงว่า มีข้าวสารฝังอยู่ใต้ดินหนึ่งทนาน ถ้าหุงก็จะกินได้คราวเดียว แต่ถ้าต้มก็จะกินได้สองคราว เศรษฐีคิดได้ว่าแม้จะหุงหรือต้มสุดท้ายข้าวก็ต้องหมดก็ต้องอดตายอยู่ดี จึงสั่งให้ภรรยาหุงข้าว ภรรยาของเศรษฐีก็หุงข้าวแล้วแบ่งห้าส่วนสำหรับห้าคน ครั้งนั้นเองพระปัจเจกพุทธเจ้าออกจากสมาบัติพอดี และได้พิจารณาโดยญาณว่าผู้ใดควรได้รับการสงเคราะห์ เห็นเมนทกะเศรษฐีและบริวารกำลังเดือดร้อนและพวกเขาถึงพร้อมด้วยความศรัทธา พระปัจเจกพุทธเจ้าจึงถือบาตรเหาะมาจากภูเขาคันธมาศ ไปแสดงตนยืนอยู่ที่ประตูเรือนของเมนทกะเศรษฐี ท่านเศรษฐีเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้ามายืนอยู่หน้าเรือนก็เกิดจิตเลื่อมใสศรัทธา และคิดได้ว่าที่ตัวได้ประสบความอดอยากในครั้งนี้ ก็เพราะตนมิได้ให้ทานในกาลก่อน หากข้าวนี้กินก็อิ่มแต่ตน แต่ถ้าถวายบิณฑบาตกับพระผู้เป็นเจ้าก็จะเกิดผลบุญแก่ตน หลายกับหลายกัน คิดได้อย่างนั้นเศรษฐีก็นำข้าวสวยของตนตักใส่บาตรของพระปัจเจกพุทธเจ้า เมื่อตักข้าวได้ครึ่งหนึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ทรงเอามือปิดบาตรแสดงว่าพอแล้ว เศรษฐีจึงกล่าวว่าท่านผู้เจริญ ข้าวสุกทั้งหมดนี้ไม่อาจจะแบ่งเป็นสองส่วนได้เพราะมันน้อยนิดเดียว ขอท่านจงสงเคราะห์ให้ข้าพเจ้าได้ถวายโดยไม่ให้มีส่วนเหลือด้วยเถอะ เมื่อเศรษฐีใส่บาตรด้วยข้าวสวยทั้งหมดแล้ว เขาก็ได้ตั้งความปรารถนาว่า ด้วยอานิสงส์แห่งการถวายข้าวสวยนี้ ขออย่าให้ข้าพเจ้าต้องประสบกับความอดอยากอีกเลยในทุกชาติที่เกิดมา และเมื่อใดที่ข้าพเจ้านั่งอยู่ที่ประตูฉางและแลดูเบื้องบนเท่านั้นขอให้ฉางข้าวที่ว่างเปล่าของข้าพเจ้าจงเต็มไปด้วยข้าวสาลีแดงเพียงพอจะแจกชาวชมพูทวีปได้ทั้งสิ้น และขอให้ข้าพเจ้าได้อยู่ร่วมกับคนเหล่านี้ในทุกชาติที่เกิดมาขอให้ภรรยาผู้นี้ เป็นภรรยาให้บุตรผู้นี้เป็นบุตรให้สะใภ้ผู้นี้เป็นสะใภ้และให้ทาสผู้นี้มาเป็นทาสด้วยเถิด ฝ่ายภรรยาของเศรษฐีเห็นสามีถวายข้าวสวยจนหมดก็นำส่วนของตนถวายแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าบ้าง แล้วตั้งความปรารถนาว่า ด้วยอานิสงส์แห่งการถวายข้าวสวยนี้ ขออย่าให้ดิฉันต้องประสบกับความอดอยากอีกเลยในทุกชาติที่เกิดมา และเมื่อใดที่ดิฉันแจกจ่าย ภัตตะแก่ชาวชมพูทวีปอยู่ หากดิฉันยังไม่ลุกจากที่แจกภัตตะเพียงใดขอให้ภัตตะนั้นจงบริบูรณ์อยู่อย่างเดิมเพียงนั้นและขอให้ดิฉันได้อยู่ร่วมกับคนเหล่านี้ในทุกชาติที่เกิดมาขอให้สามีผู้นี้เป็นสามีขอให้บุตรผู้นี้เป็นบุตรให้สะใภ้ผู้นี้เป็นสะใภ้และให้ทาสผู้นี้มาเป็นทาสด้วยเถิด ฝ่ายบุตรเศรษฐีเห็นบิดามารดาถวายข้าวสวยแล้ว ก็นำส่วนของตนถวายแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าบ้างแล้วตั้งความปรารถนาว่า ด้วยอานิสงส์แห่งการถวายข้าวสวยนี้ ขออย่าให้ข้าพเจ้าต้องประสบกับความอดอยากอีกเลยในทุกชาติที่เกิดมาขอให้ข้าพเจ้ามีทรัพย์แจกจ่ายแก่ชาวชมพูทวีปทั้งสิ้น เมื่อใดที่ข้าพเจ้าถือถุงกหาปณะพันหนึ่งแจกจ่ายไปขอให้ถุงนั้นยังเต็มไปด้วยกหาปณะอยู่อย่างเดิมและขอให้ข้าพเจ้าได้อยู่ร่วมกับคนเหล่านี้ในทุกชาติที่เกิดมาขอให้บิดาผู้นี้เป็นบิดาให้มารดาผู้นี้เป็นมารดาให้ภริยาผู้นี้เป็นภริยาและให้ทาสผู้นี้มาเป็นทาสด้วยเถิด ฝ่ายลูกสะใภ้เศรษฐีก็นำข้าวสวยส่วนของตนถวายแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วก็ตั้งความปรารถนาเช่นเดียวกัน แม้นายปุณณะผู้เป็นทาสก็ถวายข้าวสวย และตั้งความปรารถนาว่าด้วยอานิสงส์แห่งการถวายข้าวสวยนี้ ขออย่าให้ข้าพเจ้าต้องประสบกับความอดอยากอีกเลยในทุกชาติที่เกิดมาขอให้ได้คนใจบุญทั้งหลายเหล่านี้เป็นนายและเมื่อใดที่ข้าพเจ้าไถนาอยู่ขอให้รอยไถปรากฏเป็นเจ็ดรอยขนาดเท่าเรือโกลนตรงกลางหนึ่งรอยด้านซ้ายสามรอยด้านขวาสามรอยด้วยเถิด พระปัจเจกพุทธเจ้าฟังคำปรารถนาของคนเหล่านั้นแล้ว ก็กล่าวอนุโมทนาว่า จงเป็นอย่างนั้นเถิด แล้วท่านก็เหาะกลับภูเขาคันธมาศ นำภัตตะที่บิณฑบาตได้ไปแบ่งให้พระปัจเจกพุทธเจ้าอื่นๆอีกห้าร้อยองค์ ด้วยอานุภาพของพระปัจเจกพุทธเจ้าภัตตาหารนั้นก็เพียงพอแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหมด โดยเศรษฐีและบริวารมองเห็นกิริยาของพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นโดยตลอด เมื่อถวายทานเสร็จแล้วภรรยาเศรษฐีก็ล้างหม้อข้าวแล้วปิดไว้ ส่วนเศรษฐีนั้นก็นอนหลับไป ครั้นตื่นขึ้นเวลาเย็นเศรษฐีก็รู้สึกหิวจึงกล่าวกับภรรยาว่า ฉันหิวเหลือเกิน มีข้าวตังก้นหม้อยังอยู่บ้างไหมเนี่ย ภรรยารู้ว่าข้าวตังก้นหม้อนั้นก็ไม่มีเหลือแล้วเพราะว่าได้ล้างหม้อโดยมือตัวเอง เธอไม่ตอบไปในทันทีว่าไม่มีข้าวเหลืออีกแล้วเพราะว่าจนได้ล้างหม้อคว่ำเอาไว้ แต่ว่ากลัวว่าคำตอบของตนจะไปทำลายความหวังครั้งสุดท้ายของสามี นางก็ได้แต่ลุกขึ้นไปหยิบหม้อมาเปิดให้สามีดูด้วยตัวเอง แต่แล้วเมื่อภรรยาเศรษฐีเปิดฝาหม้อดู ก็ปรากฏว่ามีข้าวสวยอยู่เต็มหม้อสีสวยดังดอกมะลิตูม ทั้งหมดจึงได้บริโภคข้าวสวยนั้น และไม่ว่าจะบริโภคไปมากมายเท่าไหร่ข้าวสวยในหม้อนั้นก็ไม่พร่องลงเลยสักนิด มีรอยตักข้าวออกเพียงแค่ทัพพีเดียวเท่านั้น และในวันเดียวกันฉางที่เคยว่างเปล่าก็เต็มไปด้วยข้าว เศรษฐีจึงให้ป่าวประกาศถึงผู้ยากไร้หากใครต้องการข้าวเปลือกก็ให้มารับที่เรือนของเมนทกะเศรษฐี ครั้งนั้นชาวชมพูทวีปจึงพ้นจากภัยแห่งความอดอยากด้วยบุญบารมีของเศรษฐีนั่นเอง เศรษฐีทำบุญให้ทานแล้วเมื่อทำกาละก็ไปบังเกิดในเทวโลก จากเรื่องของเมนทกะเศรษฐีนี้ย่อมแสดงให้เห็นถึงอำนาจบุญกุศลที่ทำย่อมไม่ห่างหายจากการให้ผลในเวลาต่อมาสมดังพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่าบุคคลหว่านพืชเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้นผู้ทำกรรมดีย่อมได้รับผลดีผู้ทำกรรมชั่วย่อมได้รับผลชั่ว ด้วยว่าในอดีตชาติก่อนหน้านั้นเมนทกะเศรษฐีได้ประกอบบุญเก่ามามากมายมหาศาลจากการสร้างศาลารายอันวิจิตร เรื่องมีอยู่ว่า ในสมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่าพระวิปัสสีพุทธเจ้า พระองค์ทรงประทับจำพรรษาในพันธุมวดีนคร มีเศรษฐีชื่ออปราชิตะมีจิตศรัทธาจะสร้างพระคันธกุฎีถวาย หลานชายของเศรษฐีผู้นั้นชื่ออวโรชะ ทราบว่าลุงกำลังจะสร้างพระคันธกุฎี จึงมาขอทำบุญร่วมด้วย แต่เศรษฐีผู้ลุงปฏิเสธด้วยตั้งใจจะสร้างบุญนี้แต่เพียงผู้เดียว ฝ่ายหลานชายได้อ้อนวอนแต่ก็ไม่เป็นผล อวโรชะก็เลยตัดสินใจสร้างศาลารายแทน เขาตั้งใจสร้างศาลารายด้วยจิตศรัทธา เสาของศาลาต้นหนึ่งบุด้วยทองคำต้นหนึ่งบุด้วยเงินต้นหนึ่งบุด้วยแก้วมณี ส่วนคือคานบานประตูบานหน้าต่างก็บุด้วยทองคำทั้งหมด บนหลังคามีจอมยอดสามยอดประดับด้วยทองคำแก้วผลึกและแก้วประพันธ์ กลางศาลารายให้สร้างมณฑปประดับแก้วและตั้งธรรมาสน์ไว้ เท้าธรรมาสน์ทำด้วยทองคำสีสุกเป็นแท่ง เท้าธรรมาสน์รองด้วยแพะทองคำสี่ตัว และมีแพะทองคำสองตัวตั้งไว้ใต้ตั่งสำหรับรองเท้า และมีแพะทองคำอีกหกตัวตั้งแวดล้อมมณฑป ถักธรรมาสน์ด้วยด้ายทองคำและแก้วมุกดา เมื่อสร้างศาลารายเสร็จแล้วอวโรชะก็นิมนต์พระศาสดาพร้อมภิกษุสี่ล้านแปดแสนมาถวายทานฉลองศาลาเป็นเวลาสี่เดือน วันสุดท้ายได้ถวายผ้าไตรจีวรแก่พระภิกษุทุกรูป อวโรชะเมื่อทำกาละแล้วก็ไปอุบัติในเทวโลก และได้มาบังเกิดเป็นเมนทกะเศรษฐี เมนทกะเศรษฐีพอเกิดมาในชาติใหม่นี้ก็ยังดำรงตนอยู่ด้วยความดี มีสติปัญญา ดังจะเห็นได้ว่าเขาเป็นผู้มีความรอบคอบ เมื่อรู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดภัยความอดอยากก็ได้เตรียมตัวเพื่อรับมือกับภัยที่จะเกิดขึ้นด้วยความรอบคอบนี้เองนอกจากจะรักษาตนให้รอดปลอดภัยแล้วยังสามารถปกป้องบริวารทั้งหลายได้อีกด้วย เราจะเห็นได้ว่ากรรมดีที่เมนทกะเศรษฐีได้กระทำนั้น ทำให้บังเกิดความรักอันบริสุทธิ์ก่อเป็นสายใยของคนในครอบครัวให้กลมเกลียวกันได้อย่างมหัศจรรย์ เมื่อมีความคิดดีพวกเขาก็เห็นดีพ้องต้องกัน ไม่ปฏิเสธจะกระทำกรรมดีร่วมกันทำให้การทำดีของพวกเขาราบรื่นการสร้างบุญบารมีจึงแรงกล้า และเมื่อถึงคราวอธิษฐานบุญพวกเขาก็อธิษฐานให้ได้อยู่ด้วยกันทุกภพทุกชาติไปแสดงให้เห็นว่าพวกเขามีความสุขที่ได้ทำดีร่วมกันจึงอยากจะอยู่ด้วยกันทุกภพทุกชาติไปและพวกเขามีจิต รักใคร่กันอย่างเหลือขนานับ ด้วยศรัทธาแรงกล้าตักบาตรข้าวจานสุดท้ายแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าผู้เป็นราชาแห่งอรหันต์ทั้งปวงอีกด้วย เมื่อทำทานกับพระศาสดาเช่นนั้นแล้วก็ทำให้บุญอันแรงกล้าแผ่ยิ่งใหญ่ไพศาล ปรากฏข้าวผุดขึ้นในภาชนะในยุ้งฉางมากมายมหาศาลดังเดิม แม้ได้ลาภจากบุญบารมีของตนแล้วสำนึกของผู้ให้ที่แท้จริงของเขาก็ยังคงอยู่ไม่รู้คลาย เมนทกะเศรษฐียังได้เรียกให้ชาวเมืองที่ทุกข์ยากจากความอดอยากมารับข้าวที่เรือนตนไปบริโภค ทำให้เมืองทั้งเมือง พ้นจากภัยจากความอดอยากและคืนความร่มเย็นเป็นสุขให้กับประเทศชาติ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ